อ่าสวัสดีครับวันนี้พามา เที่ยวเขา ตามนายพรานไปดู เขานี่มีแต่เขามีแต่ป่าโอ้น่ากลัวเด้อพี่น้อง ดูดู มาหาเห็ดหาอีหลอก
พี่สันนอนลวกมันงอกกัน
จะงอกนี่ฝนไม่ชุบ นั่นนั่น ต้นอะไรนั่น หิวต้นอะไร อ้าวเข้ามาหลงป่าแล้วพี่น้องไปทางไหนแล้วทีนี่ หลงป่าแล้วครับ
เอาพี่สันมันหน่วยมันดำมันตายนี่
เอา เอาหลงป่าเอาเอามาเจอต้นอะไรนี่
ฮะ ให้หน่วยมันดำฮึ
ไปดูดูอ่ะ
มันดับผมมันเก๋แล้ววะ
โอ้ป่าก็อย่างรกจะเห็นไม่เห็ดที่นี่ นี่ตายกิ่งนี่ขึ้นไปเลยเนี่ย
โอ้มันแก่เฉยแล้วคุณสันว่าแต่มันตาย มันมีสีเขียวอยู่ กินได้ไหม
ไปดูต้นนู้นไหมล่ะ เฮ้ยต้นอะไรนี่ ต้นอะไรนี่ เองเอาไปปลูกได้ไหมนี่
ได้เหรอ
ฮะพี่น้องเองเอาไปปลูกได้ไหม ถ้าเราไปปลูกกับบ้านนี่ปลูกได้ไหม เขาเรียกต้นอะไรกันนี่ เกิดมาสามสิบปีแล้วยังไม่รู้เลยว่าต้นอะไรนี่ เราเอาไปปลูกกับบ้านได้ไหม
โอ้สัน มันแก่มัน มันไม่ได้นั่นหรอก
เขาเรียกอะไรตะข้อเหรอ
ลองดูตะกิ่งนะ
อ้าวขึ้นขึ้นไปเลย เดี๋ยวเราจะขุดต้นอันนี้ไปปลูก เราเคยไปปลูกแล้วนะ แม่บอกว่าเขาไม่ให้ปลูกกับบ้านเลยขุดทิ้งอีก ป๊าดอะไรเนี่ย เดินมาตั้งไกลโอ้โหเรามาอยู่ในป่าเพชรเลยวะ <laughs> ดูนายพรานเขาจะขึ้นไปเอาอะไร
เดี๋ยวนี่
โอ้
โอ้ยมีมันแดงพร้อมนะ
หมูแดงอยู่บนหัวเนี่ย
อืม
บอกให้ขึ้นกิ่งตายนู้นโอ้เจ้าเงาะนี่แกนี่ เออเอาเอออ้าวเขย่าหมูแดงลงมาข้างล่างอีกเออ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  หมดกัด
โอ้ ว่าจะมันตาย
โอ้หน่อยมันดำไม่เฉย ฟันแม่งลงมาหมดนั่น
เกดูมีดฉันดู
ก็นี่มีด
ถึงมันหรอโยนยังไงหรอ โอ้มันบ่ดำเนาะ แต่มันดำ โอ้
มาเจอผลไม้ป่า
ฉันโยนมีดมาให้ไหม
อ้าว
เอาไปเลย โอ้
เออมือบังอี
ยังรกเลยดูดิ
เฮ้ยฮึบว้ายล่วงหมดเลย
โอ้ล่วงหมด
เอาไหมมีด
เอาโยนมาได้ไหมน่ะ
เอาแค่กิ่งลูกดกพอกิ่งไม่ดกไม่ต้องเอา
เนาะ
โอ้ หมดขึ้นยามหมดละ
เดี๋ยวระวังเด้อ โอ้ย
อ่ะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนโยนโยนมีดก่อน